เรื่องเล่าชวนผวาเรื่องเสน่ห์รากราคะ ยุพินหญิงสาวสวยอยู่ในตระกูลผู้ดีสูงส่งได้แต่งงานกับคุณหลวงขจร ทั้งคู่อยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุขเรื่อยมาแต่ทำอย่างไรยุพินก็ไม่มีลูกเสียทีคุณหญิงสจีแม่ของคุณหลวงก็พูดถึงแต่หลานให้สืบสกุลรำรำจะหาเมียมาให้ลูกชายเพิ่ม ฉันจะทำยังไงดีแม้นหากคุณพี่มีเมียใหม่ฉันจะทำยังไง ไม่หรอกค่ะคุณยุพินคุณหลวงท่านรักคุณยุพินจะตายไปไม่มีวันทำอย่างนั้นแน่นอนเจ้าค่ะอีฉันเอาหัวเป็นประกัน แต่หากแม่ของคุณพี่พาผู้หญิงมาให้ คุณพี่หรือจะขัดได้ ไม่ต้องกลัวดอกพี่ไม่มีวันที่จะรับคนอื่นเป็นเมีย น้องสบายใจได้ คุณหลวงขจรเดินเข้ามาหา นางแม้นจึงรีบปลีกตัวออกไป คุณพี่น้องขอประทานโทษเจ้าค่ะที่เอาเรื่องนี้มาปรับทุกข์กับบ่าว ไม่ต้องขอโทษหรอก พี่สัญญานะว่าพี่จะไม่รับใครเป็นเมียเพิ่มไม่ว่าคุณแม่จะหาใครมาให้ก็ตาม จริงนะคะคุณพี่ จริงจ้ะพี่สัญญา นางช้อยเอ็งสัญญากับข้าได้ไหมว่าถ้าข้าให้เอ็งไปเป็นเมียลูกชายข้าเอ็งจะมีหลานให้ข้าอุ้ม แน่นอนเจ้าค่ะคุณหญิงบ่าวยังสาวยังแซ่ยังไงบ่าวจะต้องมีลูกให้คุณหลวงแน่นอนเจ้าค่ะ ดี ข้าล่ะไม่น่าคิดผิดไปขอผู้หญิงอย่างแม่ยุพินมาเลยเห็นว่าอยู่ในตระกูลผู้ดีดูสิป่านนี้แล้วยังไม่มีลูก ถ้าเอ็งมีหลานให้ข้าข้าจะให้เอ็งเป็นเมียเอกเลยอะ จะจะจริงหรือเจ้าคะคุณหญิง จริงสิวะข้าไม่เคยหลอกใครให้ผิดศีลหรอก แต่ถ้าเอ็งก็ยังไม่มีลูกเหมือนกันล่ะก็ ข้าจะปลดเอ็งออก แล้วส่งไปเป็นบ่าวเรือนอื่นแทน เจ้าค่ะเจ้าค่ะแน่นอนเจ้าค่ะอีฉันจะต้องมีหลานให้คุณหญิงได้แน่นอน หลังจากวันนั้นช้อยก็ได้เข้ามาอยู่ที่บ้านของคุณหลวงขจร แต่รอจนรากจะงอกคุณหลวงก็ไม่เคยมาหาที่ห้องไม่สนใจใยดี ใจร้ายใจร้ายจริงๆคุณหลวงนะคุณหลวง <laughs> สักวันหนึ่งเถอะอีช้อยคนนี้จะทำให้คุณหลวงสนใจให้ได้เลย <laughs> โอ้ยขำจริงๆขำคางคกขึ้นวอ มึงขำอะไรอีแมน ก็ขำใครบางคนนะสิ คิดอยากจะยกฐานะจากบ่าวมาเป็นคุณผู้หญิงบ้านนี้ แต่สองตาคุณหลวงก็ไม่เคยแล หุบปากนะนางแมน ถึงข้าจะเป็นแค่เมียบ่าวแต่ข้าก็ได้ชื่อว่าเป็นเมียคุณหลวง โถ่เอ้ยก็แค่เมียบ่าวแล้วว่าอย่าคิดมาเผยอเทียบคุณยุพินของข้า ที่สำคัญ คุณหลวงยังไม่เคยเข้าห้องเอง นางแมน ช้อยเจ็บใจตาวาวโรดมาอยู่เรือนนี้มีแต่คนดูถูก โอ้ย ผึ้งต่อยข้าหมดแล้วเนี่ยโอ้ย นึกว่านางช้อยมันไปเป็นเมียคุณหลวงจะได้ดิบได้ดีข้ายังต้องมาเลี้ยงผึ้งขายอยู่เนี่ยโอ้ย ว้ายแม่ผึ้งต่อยฉันอุ๊ยตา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 ยต่อยเต็มหน้าหมดเลยแม่อะไรเนี่ย โอ้ย นางช้อยมาไม่ให้สุ้มให้เสียงผึ้งค่ะบินหนีหมด ผึ้งเพิ่งอะไรของแม่เนี่ยคนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ เป็นอะไรล่ะ ก็คุณหลวงนะสิแม่ รับฉันเป็นเมียมาเป็นเดือนละยังไม่เคยนอนกับฉันเลยฉันจะเหี่ยวแห้งตายอยู่แล้วนะ ถ้างั้นก็เอาของดีของข้าไป อะไรเหรอแม่ของดีอะไร รากราคะ ผสมกับเกสรผึ้งของข้า รากอะไรนะแม่รากราคะชื่อน่าเกลียดน่าเกลียด เออตอนนี้ละก็มันน่าเกลียดแต่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เอ็งได้สมหวัง เอาว่านนี่ไปแล้วท่องมนต์ตามที่ข้าจะเขียนไว้ให้ ไม่เกินสามวันคุณหลวงจะมาหาเอ็งแน่นอน เป็นไปได้เหรอแม่ถ้าเป็นจริงมีของดีแบบนี้ทำไมไม่เอามาให้แต่แรก ก็ข้าเพิ่งทำสำเร็จกว่าจะได้เกสรผึ้งมามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วก็ห้ามให้ใครเห็นด้วยนะถ้ารากราคะที่อยู่กับเองโดนทำลายของมันจะเข้าตัว ช้อยได้รากราคะมาจากแม่ก็ทำตามวิธีที่แม่บอกอาบน้ำประพรมตัวจนหอมกลุ่นแล้วเอารากราคะมาถูตัว โอมรักกูหลงกูเสพสมกายกูจงมาที่นี่คุณหลวง โอมให้ช้างลืมโขลงให้โขลงลืมภัยให้มันร้อนเร่าให้มันรักใคร่ โอมให้มันอยู่ไม่ได้รีบมาหากูไวๆ ทันทีที่ท่องมนต์เสร็จคุณหลวงขจรก็รู้สึกร้อนรุ่ม จะนอนก็นอนไม่หลับจึงต้องลุกออกมาใจมันร่ำร้องมาที่เรือนของช้อย พอไปถึงก็เห็นว่าช้อยรออยู่แล้ว คุณหลวงมาหาอีฉันแล้ว ช้อยข้าคิดถึงเอ็งเหลือเกิน อีฉันก็คิดถึงคุณหลวงคิดถึงมากเลยเจ้าค่ะ ข้ารักเอ็งนะ ไม่รู้ทำไมข้าถึงได้มาหาเอ็งช้านัก แล้วช้อยกับคุณหลวงก็ได้เสียเป็นผัวเมียกัน หลังจากวันนั้นคุณหลวงก็คลุกอยู่แต่กับช้อยไม่ยอมไปหาคุณยุพินเลย ไงอีแมนตอนนี้ข้าก็มีฐานะเท่ากันกับคุณยุพินของเอ็งแล้วนะรู้จักเจียมตัวเจียมกะลาหัวบ้าง เดี๋ยวคุณหลวงก็เบื่อแล้วก็เฉดหัวเอ็งทิ้ง บอกมาซะดีๆอยู่ๆคุณหลวงทำไมเปลี่ยนไปเอ็งทำเสน่ห์ใส่คุณหลวงใช่ไหม มีหลักฐานก็เอามาสิ ระวังเงาหัวเอ็งกับนายเอ็งไว้ให้ดีสักวันจะโดนเฉดหัวไปอยู่เรือนบ่าว หลังจากวันนั้นช้อยก็เป็นที่โปรดปรานของคุณหลวงขจร ส่วนคุณยุพินโดนเฉดหัวไปอยู่เรือนบ่าวจริงๆแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรช้อยก็ไม่ท้องเสียที โอ๊ย ทำไมข้าถึงไม่ท้องสักทีวะหรือว่าคุณหลวงจะเป็นหมัน ใช่แล้วคุณหลวงเป็นหมัน ข้าอยู่ที่นี่มานาน ข้ารู้ว่าคุณหลวงเป็นหมัน ต่อให้หาเมียมาสักร้อยคนก็มีลูกไม่ได้ดอก เอ็งรู้ได้ไงไอ้ผิน คุณหลวงเป็นหมัน ถ้าคุณหลวงเป็นหมันทำไมถึงอยากมีลูก ก็เพราะว่าคุณหลวงไม่รู้เรื่องนี้นะสิ ไอ้นั่นของคุณหลวงนะมันมีปัญหามาตั้งแต่เด็ก ท่านเจ้าคุณไม่ได้บอกคุณหลวงกับคุณหญิง ถ้าเอ็งอยากมีลูกก็ต้องมีกับข้านี่ เอ็งพูดอะไร หรือเอ็งไม่อยากได้สมบัติของคุณหลวงล่ะอย่าลืมว่าถ้าเอ็งท้องเอ็งจะได้ทุกอย่างได้ทั้งเงินทองฐานะ คุณหลวงตายไปใครล่ะที่จะได้ทุกอย่าง ด้วยความโลภช้อยกับผินจึงคบชู้กันจนกระทั่งช้อยตั้งท้อง คุณหญิงกับคุณหลวงดีใจมากสมบัติทุกอย่างก็เป็นของช้อยหมด ส่วนคุณยุพินก็กลายเป็นเมียตกกระป๋องผัวไม่สนใจแม่ผัวก็รังเกียจ บ่าวว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเจ้าค่ะ ไม่หรอก คงเป็นเพราะผู้ชายเขาได้ใหม่แล้วลืมเก่า เก็บของเถอะแม้น ฉันจะกลับบ้าน ไม่เจ้าค่ะ บ่าวไม่ให้คุณกลับไปง่ายๆ บ่าวจะไปค้นห้องมัน บ่าวมั่นใจว่ามันจะต้องมีอะไรแน่ๆ แล้วนางแม้นก็แอบไปที่ห้องของช้อย ค้นทุกซอกทุกมุม โอ้ย นี่มันห้องคนหรือถังขยะ เหม็นจริงๆ ดูสิ ขี้เกียจตัวเป็นคนทั้งนายทั้งบ่าว ฮะ นี่อะไรอ่ะ แล้วแม้นก็เห็นรากราคะที่ช้อยเอามาถูตัว เมื่อแอบดูอีกหนก็เห็นว่าช้อยลักลอบเป็นชู้กับนายผิน บ่าวต้นห้องของคุณหลวง นางแม้นแค้นใจมาก จึงเอารากราคะที่นางช้อยซ่อนอยู่ไปเผาไฟ <laughs> อย่างนี้นี่เล่า คุณหลวงถึงได้รังเกียจคุณยุพินของข้า นี่แน่ ข้าจะเผาให้หมดเลย เมื่อแม้นได้เผารากราคะ วิญญาณที่อยู่ในรากราคะก็หลุดลอยออกมาหลายร้อยตัว แล้วพุ่งเข้าใส่ช้อยที่กำลังก้มๆเงยๆอาเจียนอยู่ในห้องน้ำ ช้อยทุรนทุรายตาเหลือกลาน ผีที่สิงอยู่ในรากราคะเข้าไปในตัวของช้อย อ้า หลังจากวันนั้นช้อยก็กลายเป็นบ้า สารภาพความจริงออกมาทั้งหมด ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้คุณหญิงสจีหน้าโง่ ไอ้คุณหลวงก็หน้าโง่ ลูกในท้องข้าไม่ใช่ลูกคุณหลวงโว้ย แต่เป็นลูกไอ้ผิน ทำไมไอ้คุณหลวงถึงรักข้านะเหรอ ก็เพราะว่าข้าใช้รากราคะมาทำเสน่ห์นะสิ <laughs> เมื่อมนต์เสน่ห์เสื่อม คุณหลวงก็กลับมาเป็นปกติ จึงรับยุพินกลับมาที่เรือนดังเดิม อยากจะเฉดหัวช้อยออกไป แต่ยุพินขอร้องไว้ด้วยความสงสาร และรับเลี้ยงเอาบุญ ถึงเธอจะไม่มีลูก แต่คุณหลวงก็รัก และดูแลเธออย่างดี คุณหญิงเองเพิ่งรู้ว่าลูกชายเป็นหมัน จึงล้มเลิกที่จะอยากให้ลูกชายได้ลูกกับบรรดาเมียเมีย จบไปแล้วนะคะสำหรับเสน่ห์รากราคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ